เฒ่า คิดอยากตำจีนูน เข้าดงไป
พอดีล่ะ ข้อยคิดอยากกินลวกผักหนามอยู่ ไปก็ไป
หมากยาง ของแซ่บเลยครับ ผลไม้ป่า นี่ครับ พอได้กินครับ ครับ นี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าก็ได้หลายอย่างครับผม ได้บักยางป่าครับ ได้จีนูนครับ จีนูนก็ได้เกือบ 100 นี่แหละครับ แล้วก็ไข่มดแดงนะครับ ถ้วยใหญ่หนึ่งครับ พอดีกินอิ่มเนาะครับเนาะ สรุปมื้อนี้เข้าป่าก็ได้หลายอย่างนะครับ ผักหนามก็ได้เด้อครับ กำใหญ่หนึ่งครับ ก็จะเฮ็ดกินตอนเที่ยงนี่แหละครับ ตอนบ่ายนี่แหละ นะ พอดีเสียบ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวมีแต่แนวแซ่บๆ
มีแต่แนวแซ่บๆเด้อพี่น้องมากินข้าวป่านำกันเด้อจ้า
มาครับมาพี่น้องกินข้าวป่านำบ่าวโต้งหลายๆอย่างครับ ก้อยไข่มดแดงครับมีแต่แม่เป่งกับไข่ตรงๆครับ หมกแมงจีนูนครับ หมกผักหนามผักกันจองผักกระโดนหมกทั่วครับแจ่วแซ่บๆครับ บอกแล้วน้ำลายแตกครับพี่น้องมาครับกินข้าวป่าข้าวดงนำกันครับ ลุยลุยลุยหิวแล้ว
เดี๋ยวนี่เดี๋ยววายดอก
บ่ายโมงแล้วครับนี่ครับอันดับแรก
โอ้ย
ก้อยไข่มดแดงเลยครับ
เขียวมันเก็ดเขียวแต่ <laughs> เยื้อเยื้อโอ้ยผักมันคือผักเลย
แซ่บครับ หมกแมงจีนูนครับพี่น้องเคยกินบ่ ครับ หมกผักหนามเนาะครับเนาะ ครับหมกแมงจีนูนครับ โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องเด้อ อาหารบ้านๆกับบรรยากาศบ้านๆครับไข่มดแดงคำใหญ่ๆครับพี่น้อง ไข่มดแดงครับผักกระโดนเข้ากันครับ ลมก็เย็นดีขนาดครับนี่ริมแม่น้ำเลยนี่ ครับบรรยากาศ กินข้าวป่านะครับเนาะ หมกแมงจีนูนนี่แซ่บมันครับ ที่เด็ดก็อยู่อัน ผักหนามนี่นะครับ หมกผักหนามป่าเนาะ บ่าวโต้งกินมือเดียวครับ ถือกล้องให้พี่น้องในเบื้องน้ำ บ่าวโต้งก็มักหมกผักหนามนี่แหละครับมักหลายผักหนาม กินหุ่นคำใหญ่ๆครับ ผักกระโดนครับ
ถ้าเพิ่นสิสมบ่สมเนาะ
แซ่บครับผักหนาม
อันแม่เป่งนะ
มันสิสม
เนาะ
มันบ่สมยามสมมันนี่มันยังอ่อนอยู่ เหนียวมันพัน <coughs> อันตัวแก่ไข่ ใส่มัน
ผักกันจองป่าเลยครับ มีแต่ของป่า ผักหนามก็งามงาม แมงกิโน่นมันนี่ได้แต่ตัวใหญ่ๆครับกิโน่นคัง
ไข่แล้วพวกไข่
ทุบ ก้อย เฮ้ยเสียวบ่ดี
มุกผักน้ำจะมันแสบ
ได้เจ็บได้หัว
มุกผักน้ำนี่แสบแสบก็ ลวกอีกครับพี่น้อง มันหวานกว่า
มันหอม
มันหอมมันหวาน
ยำกบๆ เหมือนเลยครับ
อ๋อพี่น้อง ผักหนามเป็นของโปรดบ่าวโต้งแล้วครับ ที่นู่นมีแต่แม่ไข่พี่น้อง ว่ามันสิแหย่บ่แหย่ <laughs> ไข่มันเต็มท้อง
น้ำห้วนยังมูจากเด็กเว้ย
เนื้อก็หลายเพราะละเนื้อพี่น้อง
ให้ใจร่ม ยอมเดือดยอมเดือด
ข้าวแล้วเนี่ยหมกหลาย
ยอมเดือด
เกลือบุ้ย ถ้าเป็นจองกระแสบอยู่
พออยู่ เป็นหนึ่งเนี่ย ปลาบวกขึ้นมา จำหงเนี่ย
อาหารหรูๆแพงๆก็สู้ อาหารป่าบ้านข่อยบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย
เอา
ผักหนามเบิดก่อนหมู่พี่น้องเอ้ย
ขายขาดก่อนหมู่ ต้นน้ำขายขาด
ผักหนามมัน รสชาติมันหวาน ถ้ามุกเอามันหอมนะครับ แซ่บพี่น้องกินข้าวปลา อาหารก็ยังอยู่ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเด้อครับที่เขามารับชมคลิป เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับขอบคุณทุกท่านครับที่เขามา รับชมคลิปให้เนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวโต้งก็จะขอจบเด้อครับคลิปนี้ ไปแล้วครับ